6 พฤษภาคม 2516 เวลา 22:29 น.ดาวพุธจะย้ายกลับเข้ามาราศีเมษอีกครั้งส่งผลให้ 9 ราศีนี้ต้องบอกเลยกลับมาวาจาดีวาจาศักดิ์สิทธิ์วาจาสิทธิ์เรียกทรัพย์เรียกสินเรียกความโชคดีอีกครั้งค่ะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะเริ่มต้นลัคนาราศีแรกเลยที่ต้องบอกว่ากลับมาผงาดอีกครั้งหนึ่งกลับมามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษนั่นเองนะคะดูเหมือนกับว่า หลังจากที่ดาวย้ายแล้วนะจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีวาจาสิทธิ์มีวาสนาดีพูดอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าได้ในสิ่งที่ดีๆนะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะต้องบอกว่าเป็นช่วงขาขึ้นดวงดีของคุณเลยหยิบจับอะไรพูดอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเหมือนวาจาเรียกทรัพย์วาจาเรียกสินเนาะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะดูเหมือนกับว่ายิ่งคุณทำงานเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารการพูดจาการเจอกับคนหมู่มากจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยดึงดูดทรัพย์สินความสำเร็จเข้าสู่ชีวิตได้ดีทีเดียวนะส่วนคนลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรนะต้องบอกเลยถ้าเกิดคุณทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นนายหน้าขายที่ดินหรืออะไรหรือจะคิดจะซื้อจะขายเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์มีโอกาสประสบความสำเร็จนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนะดูเหมือนกับว่ามีโอกาสที่ ถ้าคุณทำงานวงการบันเทิงนะการพูดการสื่อสารนะมีโอกาสที่คำพูดคำจาอะไรของคุณมันจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และส่งผลดีทำให้คุณเจริญก้าวหน้าเติบโตหรือมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนะต้องบอกว่าช่วงนี้ปากดีมีเสน่ห์นะมีโอกาสที่จะมีคนชื่นชอบชอบพอคารมเป็นต่อรูปหล่อหรือสวยก็เป็นรองไปหมดเพราะว่าคุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการพูดหรือว่าคำพูดของคุณจะทำให้คุณมีโอกาสสมหวังในเรื่องของความรักต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะต้องบอกว่ามีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงานหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีชื่อเสียงโด่งดังจากการพูดและการสื่อสารของคุณค่ะต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎนะต้องบอกว่ามีโอกาสถ้ายิ่งทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการพูดต้องบอกเลยปังปุริเยวตานาเบะไอโกะอย่างแน่นอนนะคะสุดท้ายแก่ชาวลัคนาราศีเมถุนราศีเมถุนต้องบอกว่าหลังจากย้ายแล้วจะกลับมามีโชคลาภอีกครั้งนะมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองถ้าทำอาชีพเสริม หารายได้เสริมทำธุรกิจเสริมก็ต้องบอกเลยว่าจะมีลาภมีโชคก็เพราะว่าปากเพราะว่า วาจาของคุณเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภให้กับตัวเองนั่นแหละค่ะใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์น้ำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณยินดีด้วยนะคะ